เจน เจนไปไหนมาทำไมไม่มาซ้อมเนี่ย
หนูลาออกนะคะพี่พิมพ์
ฮะ
ขอโทษด้วยค่ะ พี่คงต้องมาแทนต่ออีกหนึ่งปีอะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิใจเย็นเกิดอะไรขึ้นเจน
อ้าวเจน ออกแล้วเหรอครับ นี่ลาออกก็เท่ากับยอมรับแล้วเพราะว่าเล่นจริงๆอ่ะ น้องน่าสงสารเนาะ อยู่ไหนก็อยู่ไม่ได้ ไปอยู่คุกเลยวะ เป็นไร เมายาเหรอ มีอะไรป่ะครับ
นี่พี่เป็นอะไรมากปะ ก็หนูลาออกก็หนักหัวพี่เหรอ
แล้วน้องเสือกอะไรอะครับ
พี่เสือกอะไร ดูตัวเองก่อนไหมคะ
รุ่นน้องอย่าเปรี้ยวให้มากนะ มึงหลายรอบแล้วนะ
แล้วจะทำไมวะใครกันแน่ที่เสือก
เฮ้ย เพื่อนมึงเฮี้ยมึงก็เฮี้ยเหมือนเพื่อนมึงเลยนะ
แล้วจะทำไม
เออมึงจะทำไมอะ
แล้วจะเฮียอะไรทำไมอ่ะ
อ่า
จะเอาไง
อ่าอ่า ไหนเลยแก๊งมึงล่ะไปเรียกมาทั้งแก๊งมึงอ่ะเอาไม้ครบทุกตัวสัตว์กูไม่กลัวหรอกแบกมึงอ่ะมึงบอกว่ามึงมีปืนเห็นยืนโลกๆในแม็กมึงอ่ะสัตว์พวกของปลอมๆพวกกูไม่ลองหรอกแพ็คมึงอ่ะแยบมึงอ่ะนี่กูแซมึงอ่ะกูงัดกูแงมึงอ่ะกำลังจะคัดจะแค่นี่